จ้า เครื่อง landing แล้วนะคะ
ปลอดภัยทุกคนครับขอบคุณทุกคน
ไปร่วมแม่เด็กแจ็คเหรอคะเพราะอะไรจะมา คือบางสันน้อยเอฟซีก็ได้ ไปร่วมแม่ที่สปจ้า อย่าให้รู้นะว่าอาร์ตทำอะไรคืนนี้ แย่หูเด้อ
อ้าวดมตดเลยเหรอ
ตอนนี้อยู่ฝั่งสปป.ลาวแล้วนะครับทุกคน <coughs> แต่อ่างตะกูบังกันนี่ก็ได้ ขามาล่าแล้วผมมีกฎระเบียบดิ ผมมีกฎระเบียบแล้วดิ เสียอย่างเฮดเดอร์ นี่มาบอกขามาตายเนี่ยผมมีกฎระเบียบเสียอย่างเฮดเดอร์คนเรากฎหมายเลยดิ เขาบอกอะไรดิเขาแฮปปี้เลยดิ อันนั้นฝั่งไทยนะครับ ฝั่งไทย
น้ำตาจะไหล
โอ้ยไง สวัสดีจ้า ถ่ายเลยจ้า <laughs>
พักเราไม่ได้เดินโดนเนาะหอบเลย
พี่น้องปักหมุดให้เราเด้อพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ ตอนนี้สิเขา ตานแล้วพี่น้อง ตรวจของขำยังเหรอ ทีมงานตัวแทนอาจารย์ดนตรีเหรอ ขึ้นเรือมาแล้วนะครับทุกคน
นี่ยังไม่
เงิน เอามาไว้แต่ฉันสูใส่ตัว ไปรอข้างนอกเหรอแม่ เอาฉันก็ได้อยาก ฉันก็ให้เบื้องว่าฉันก็ว่าได้หลอกลวง ขอบคุณจ้า ออกมาแล้วพี่น้องถึงแล้วจ้า ป้ามาซอปอเล่าพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่นี้นะครับไปอ่านเลยนะครับเราอยู่ที่นี่นะครับ แทน ได้จ้า ตามมาจากไรสวดตี จ้า ขอบคุณครับขอบใจหลายครับ เอา โจเอาเงิน เพื่อนเนี่ยเยอะเลยเพื่อนเนี่ย
ครับ สบายดี สบายดีสปป.ลาวนะครับ มาฮอดประเทศลาวแล้ว อันนี้บรรยากาศเมือง ประเทศลาวนะครับ
แอดมินใหม่มาดิ แอดมินใหม่มาดิ
แอดมินใหม่ เบ้าลาวพร้อมได้นี่ ครับ ครับ FC ฝั่งลาวเยอะมาก
เอาอันที่รัก ไปตื้นแหม่ไปเห็นแก้วผู้ใดหนี มันแม่นี่สะดอกไม่ได้นี่ตัวนี้ เอาดับ ปาดขอบคุณบน ทางนี้บ่นั่นยิ้มเวียนแม่ปีรถไฟเวียนแม่ ปาดสุดมันน่ะแม่ เรียกประวัติ
นึกว่าแม่นั่นสิไปดำเมืองปะการัง
สบายดี
ตอนนี้เราอยู่ที่นะครับ
สบายดี ไม่มั่นใจว่าเมืองอะไร ใช่ไหม ตรงข้ามฝั่งนครพนม โอ้คำม่วน ครับ แขวงคำม่วน โอ้จังหวัดคำม่วน อันเมื่อนี้อยู่คำม่วนนะครับคำม่วน คำม่วน คำม่วน คลิปนี้ห้ามดื่มน้ำนะครับ
บักเก็ต
อันนี้นะครับน้องกล้องนะครับ
บอกพี่น้องซื้อบัตรเด้อเมื่อนี้เขาจะเกิดยังคืนแน่วะ เมื่อเขาจะเกิดยังคืนแน่หลายอย่าง แม่วันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างพาคุณซินมาหน่อยออกเราน่าจะได้ยิน
หัวพยาบาล อ่าสวัสดีค่ะตอน
ก็ขากลับฉันนั่งรถ
ได้อากาศบอสนั่งรถ
ฉันทำฮีทำฮอ
ก็คือสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะขึ้นรถไปพาแบบพาบอสไป
หรือขากลับนั่งรถกลับกับมือก็ได้นะ
พาบอส ไปโหนสลิงค่ะ
ป้าดแม่ของชุดสิกาโหน
ไปเล่น zipline เล่น zipline เสร็จปุ๊บประมาณชั่วโมงครึ่งเราก็กินข้าวกินข้าวเสร็จปุ๊บเราก็จะไปชมถ้ำนางแอ่นเพราะว่าเราจะเข้ารีสอร์ทคือประมาณช่วงประมาณบ่ายโมงพอดี เพราะนั้นแล้ว ตอนอยู่รีสอร์ทก็จะให้ทุกคนแบบได้เห็นบรรยากาศแบบเล่นน้ำพายเรือพายยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาที่ zipline คืออะไรแม่
zipline คือแบบ
ที่เงียนอยู่ในกระเป๋า
ที่โหนแบบโหนลวดนะครับพี่น้องค่ะ
เป็นต้นไม้อยู่ทั้งผู้บอกอยู่ทั้งผู้สูงๆเป็นต้นไม้ห้อยไปห้อย
ไม่ ใช่
ประกันเราทำงานที่นี่ไหม
ไปเป็นสลิง
คือไม่ได้สูงมากนะคะไม่ได้สูงมากประมาณแบบ
ประกันมีผลไหมที่นี่
น่าจะประมาณ 200 เมตรอะไรเงี้ย
ตอนเราขึ้นเครื่องซื้อประกันแล้ว
100 เมตร100 เมตร
เอาใส่กับไม่เขาแถมมาด้วยเหรอ
จะไม่แถมซูซี่
นะคะ
ยานเนี่ย ยังห่วยเด้อ บรรยากาศเอาก็จะมีสำรองเข้าในตัวละนี่
ออกมาแลกคืนได้
ขายซิมคนขายซิมพี่น้อง ลมแล้วจ้า ลมแล้วจ้าอย่าพูดลมบ่อย
กินอะไรไหมชาเย็น
กินกาแฟแก้วหนึ่งตอนขามา
เอาสปอนเซอร์อะไรไหมจ๊ะ
ไปดูซิว่ามีเขาขายยังไงพี่น้อง พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเด้อมือแรกที่มีกิจกรรม โตเกียวอินคำม่วน หน้าประเทศสปหน้าสปลาวพี่น้องนี่มันขายยาสูบไทยได้บ่นี่เพื่อไทยบ่นี่ ยาสูบพี่น้อง เบียร์เหล้า ของใครของ เบนซื้อยังเบนซื้อยัง พาสปอร์ตอยู่ครับอันนี้ตัวละ จริงเหรอ
ตรงไหนก็พูดจาก
ดังคาราบันล่ะ
หลังตะบานนี่ของ
เอากินโซ่อะไรลูก มารับอย่าง อ๋อ
หนูรวยแล้วค่ะวันนี้
เอาก็จะเบิกเงินโอ้แหลกเราไม่ได้ให้ล่ะอุตส่าห์เตรียมไปให้ตั้งหลายแสน โอ้ยว่าจะจงเงินให้แม่กูจู่ขึ้นไปแลกเงินก่อนมาโอเคโอเค โอเค อุตส่าห์แนบไปกับขีดตะแล้วแล้วเงินนี่ มาน้ำบอลแต่ไม่ได้โจกดอก
อีกวันเงา
มีอเมซอนอยู่นะพี่ใส่ อเมซอนนี่เหรอ Origin รออะไรนี่ หิวเข่าตีแม็กซ์ล่าเหรอ ซุปเนี่ยเป็นอย่างมันก็มาใส่ส่งโหลดวะ ไม่เป็นเท่นติ อยากโซ่ฉันจะลองใส่ดูมันจะเป็นยังไงดูมันจะ สิเทเขาปะวะ เนาะ บอกล้าใส่ วิ ชมรถก่อน รถก็มีสี่ล้อนะ เกียร์นี่บอก
เกียร์
โอ้ยไฮรักก็ มันอยู่ขอนแก่นอยู่นะไฮรัก เรียกมาจากนู่น เพราะเราฟัง
แต่ละประเทศ
ฉันอยากลองขับอยู่ดีแบบว่าขับฟังนี่มันเป็นยังไงวะ ฉันมีใบอันกับขี่สนชาติอยู่ดิ
มาเบิ่งใครดังในเวียดนามบอ
ฮะ แม่ฉันบอกลงคำเด้อ
รับบรรยากาศ
ครั้งแรกในชีวิตบอกอันนี้
และเร็วให้
อะไรนี่อะไรนี่อุ้ย
ตัวด้วย
เดี๋ยวอยู่นี่ก่อน มันก็มีหัวน้ำ
ไข่ดังเวียดนาม
มึงต้องกินเด้อสิต่างก็ต้องกินเด้อ
พอเจลเพิ่นมากก็เลยเจลไปยังซี่
เดี๋ยวมึงจะไปนี่ เฮละห้าบอ
อะไรปิ้น ตามันจะปิ้นออกมา อ๋อมันเป็นลูกไก่
บ้านเราก็มี บ้านเราก็มีเยอะแยะ
มาเบิ่งไข่ดังในเวียดนามมันวะ
เมื่อเขาเรียกว่า
กินไปวันนี้
เดี๋ยวต้องอันนี้ก่อน
เอาพักก่อน กินแบบนี้
ได้อยู่เหรอแม่กิน
ที่มัน
มันจะหมดแล้วนะถ้าเราขายไปมันจะหมด แล้วอันไหนเจียวอยู่ไหนนี่เหรอเจียว
มันจะเป็นเจียว แต่ว่า เจียวมันมี
พี่น้องเลย เฮ้ยลองดมหน่อยครับ ชิ้นอย่างว่าเกียรติชิ้นแล้วก็ว่าจุดของ
มันห่อนไอ้
ว้า ไปเลยค่ะพี่ยา
ก็สนใจใครห่าง
ปาดด้วยเรา เท่าไหร่ เดี๋ยวเอาไปราคาหนึ่ง พี่ไปตะหมองนี่ ไหนดูดิเป็นภาษาเราเลยบ่นี่เป็นภาษาเรา เอาเงินไทยบ่คือ เอา หัวก็กินเบียร์แม่ก็กินเป๊ปซี่ เดี๋ยวมันจะไปก่อนบอก
มันบ่ตอนมันไหล
แบบสีเมืองนอก
60 บาทป่ะท่าน หน้าไปตัว
อันนี้คือ
แพง
อันนี้คือไอ้
รสชาติเป็นจังไดตา
น่าสนใจ
60,000 70,000 ย้อนนักกีฬาบิกินคำนวณเงิน คนหนึ่งเขาซื้อ30แต่เขาซื้อ60แล้วก็ค่าเราบริจาค
สองอัน สองอันสองอัน
แต่ละเย็บไปเสียหลายค่าเงินค่าอย่างต่างประเทศ
เคลียร์กันแล้วบ่ละบอกโจกกันบ่ละบอก
บอบานอื่นเขาซื้อ30บิกี้คำนวณให้เป็น60แน่
อันนี้กับอันนี้นะ40,000
มันมี
เอามันเดียวนะว่า แบบเสียงมันไทยบอ
ในระหว่างมันจะขึ้น
ว้าวมาดามเวอร์อยู่ไปแล้วกับเราไปละแสน
โอ้ยหนูได้ใบละเด้อได้รูปแล้วกระเป๋าใบ หนูได้รูปแล้ว
เป็นไงมันก็คือกระเป๋าธรรมดาทุกวันเป็นบ่
มีความละเอียดตัว
โอ้ยส่งตัวนี้ใส่คุ้มให้พี่น้องมึงที่หลัง
ได้ค่ะ
เรื่องสงกรานต์ทุกอย่างในไปตัวไปทีบ แม่มีทิชชู่ไหมอ่ะ หูดังเปื่อยมากเขาขายทิชชู่ไหมอยู่นี่ เอาอันนี้หน่อยก็ได้ แม่เอาเงินไหม สักบาท นี่บะเมีย เท่าไหร่แม่ ดังน้องเปื่อยไหมน้องต้อง นี่อะไรเฮียละห้า เขานางอย่างไปสำรองนี่เตี๋ย เขาไปรถอย่างนี่ ถือที่ลูก